ผมชอบประโยคคำสอนอันนี้มากเลย เขาบอกว่าจำไว้นะลูกชีวิตของเราเลือกได้ อนาคตของลูกไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคหรือว่าใคร แต่ว่าขึ้นอยู่กับสิ่งที่ ลูกเลือกในวันนี้ ถ้าเลือกเดินไปกับผึ้งลูกก็จะเจอเกสรดอกไม้ หอม สดชื่น แต่ถ้าลูกเลือกไปกับแมลงวัน สิ่งที่เจออาจจะมีแต่สิ่งสกปรกที่ไม่มีคุณค่า ไปกับคนขยัน ลูกก็จะได้เรียนรู้วิธีหาเงิน ไปกับคนขี้เกียจ ลูกก็จะไม่รู้แม้แต่เริ่มยังไง อยู่กับคนใจกว้าง ลูกก็จะรู้จักแบ่งปัน อยู่กับคนมีเมตตา ลูกก็จะอ่อนโยน อยู่กับคนกล้าหาญ ลูกก็จะไม่กลัวการเริ่มต้น อยู่กับคนคิดบวก ลูกก็จะมีความสุขได้ทั้งวัน ทุกอย่างในชีวิตนะลูก อยู่ที่การเลือก เลือกสิ่งดีๆ เลือกคนดีๆแล้ว